สวัสดีครับน้าน้า สวัสดีตอนเช้าของวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ อยู่กับเสี่ยเธนส์ฟาร์มคือเก่านะครับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะครับ คลิปนี้ เสี่ยเธนส์ฟาร์มก็สิมาอัปเดตฟักทอง ปลูกได้ หกสิบสอง มื้อนะครับ สำหรับฟักทองสวนนี้นะครับ ปลูกวันที่ ยี่สิบ พฤศจิกายนนะครับ ก็สิมาอัปเดตฟักทอง หกสิบสอง มื้อนะครับ ไปครับ ชมเบิ่งครับฟักทอง ก็เหลือเวลาอีกบ่โดนนะครับ ก็เหลือเวลาอีกบ่โดน เนื่องจากว่าเพิ่นได้ หกสิบสอง มื้อก็ สองเดือนกับอีกสองมื้อนะครับ โดยเฉลี่ยอายุฟักทองก็สิอยู่ประมาณ บ่เกิน สามเดือนนะครับ ก็สิเหลือเวลาอยู่อีกประมาณสักเกือบเดือนนะครับ ก็สิได้ ก็สิได้เก็บแล้วนะครับ บางลูกก็ อืม บางลูกก็ใหญ่ <coughs> บางลูกก็ยังโตบ่เต็มที่ครับ ใกล้เคียงกันนะครับ ปึ๊บ นี่ครับ ฟักทองที่สมบูรณ์เพิ่นก็สิ ลูกก็ค่อนข้างเงา ผิวค่อนข้างเงาแบบนี้ครับ แล้วก็สำหรับลูกนี้ก็น่าจะมีโอกาสที่จะ ยังมีโอกาสที่จะเจริญเติบโตไปได้อีกนะครับ เพราะว่าลูกเพิ่นยังบ่ทัน เพิ่นยังดำเงา เพิ่นยังเงาอยู่นะครับ ยังบ่ดำปานใด ก็ยังไปได้อีก สำหรับสวนนี้นะครับก็เป็น <coughs> เป็นเมล็ดอิสระนะครับ ก็ฝากถึงนะครับ พ่อค้าแม่ค้านะครับ ถ้าเกิดว่า พ่อค้าแม่ค้าท่านใดถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ สวนนี้สิเป็น สิเก็บอยู่ประมาณช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนกุมภาครับ ช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนกุมภานะครับ เป็นพันธุ์ เมล็ดฟักทอง ทองอำไพสี่สองหกนะครับ ทองอำไพสี่สองหก เมล็ดพันธุ์แท้จากเสี่ยไตนะครับ อันนี้นะครับหน้าหน้า อันนี้ก็คงขอควรระวังอีกอย่างหนึ่งนะครับ คือพอลูกเพิ่นอยู่ชิดกันเนาะครับ และที่นี่ ตรงนี้ครับสิ <coughs> เฮ็ดให้มีหนอน มีหนอนมาแทะมาเล็มผิวฟักทองนะครับเฮ็ดให้ ผิวฟักทองนี่ บ่ค่อยงามนะครับช่วงนี้นะครับ <coughs> ถ้าเพิ่นอยู่ชิดกันเราก็ควร ที่จะ ดูแลเพิ่น ดีๆนะครับเพื่อบ่ให้เกิดตำหนิตำหนิ นี่ก็เป็นฟักทองทองอำไพสี่สองหก อายุ หกสิบสองวันครับ ถ้าท่านใดสนใจ <coughs> สามารถติดต่อมาได้นะครับ คาดว่าประมาณ กลางเดือน พ่อค้าบางคนก็มักบ่คือกันนะครับบางคนมัก มักนวลหนึ่งนวลสองนวลสามบางคนมักแก่น้อยแก่หลายนะครับ สำหรับ สำหรับสวนนี้นะครับบางหน่วยก็เริ่ม เริ่มจะมีนวลให้เห็นนิดนึงแล้วนะครับ เริ่มมีนวลให้เห็นนิดนึงแล้ว หน่วยอื่นๆก็กำลังตามกันมาครับ ก็มีอยู่ สวนนี้นะครับก็มีอยู่ประมาณ ไร่กว่าๆนะครับ ไร่กว่าๆ ก็คาดว่า จะอยู่ประมาณสัก ราวๆ สามสี่ ตันนะครับ <coughs> พ่อค้าท่านใดสนใจก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้ครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เสี่ยเธนส์ฟาร์มก็สิขออนุญาต จบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหน้าจั่งสิมาอัปเดต ให้เบิ่งใหม่ครับ ก็ขอบคุณน้าๆที่กดติดตามกดถูกใจนะครับ ขอบคุณน้าๆทุกท่านนะครับที่รับชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ